เมื่อวันที่ 23 มิถุนายน ปีพุทธศักราช 2504 สนธิสัญญาแอนตาร์กติกมีผลบังคับใช้อย่างเป็นทางการ ทวีปแอนตาร์กติกาเป็นดินแดนใต้การปกครองร่วมโดยพฤตินัยตามกฎหมายระหว่างประเทศและอยู่ภายใต้การควบคุมของระบบสนธิสัญญาแอนตาร์กติกที่ลงนามครั้งแรก 12 ประเทศเมื่อปีพุทธศักราช 2502 และตามด้วยการลงนามเพิ่มอีก 38 ประเทศสำนักงานใหญ่เลขาธิการสนธิสัญญาแอนตาร์กติกตั้งอยู่ในกรุงบัวโนสไอเรสประเทศอาร์เจนตินา ระบบสนธิสัญญานี้ห้ามมิให้มีการทำเหมืองแร่กิจกรรมทางการทหารทดลองระเบิดนิวเคลียร์และการกำจัดกากนิวเคลียร์ แต่จะสนับสนุนการวิจัยทางวิทยาศาสตร์เพื่อปกป้องชั้นโอโซนของทวีป ทวีปแอนตาร์กติกเป็นทวีปใหญ่อันดับ 5 ของโลก ใหญ่กว่าทวีปออสเตรเลียถึง 2 เท่า มีพื้นที่ประมาณ